หลามปลากระบอกไม้ไผ่ อาหารดีของจังหวัดลำพูน เป็นชื่อเรียกอาหารพื้นบ้านล้านนา การหลามก็คือการทำเป็นอาหารโบราณ โดยการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ซึ่งก็คือการนำกระบอกไม้ไผ่มาใช้แทนหม้อแกงในการประกอบอาหารให้สุกในกระบอกไม้ไผ่ อันเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ หลามปลาเนี่ยเป็นเมนูที่มักนิยมทำรับประทานกันยามออกไปเสาะหาวัตถุดิบอาหารป่า โดยการใช้กระบอกไม้ไผ่ที่หาได้ทั่วไปตามป่าแทนอุปกรณ์ประกอบอาหาร โดยมีปลาจากลำห้วยอันอุดมสมบูรณ์เป็นวัตถุดิบหลักและเครื่องปรุงพื้นฐานอย่างเช่นพริกเกลือก็สามารถจบมื้ออาหารง่ายๆ พร้อมกับได้พลังงานเต็มเปี่ยม และมีกรรมวิธีปรุงที่สะดวกสบาย การทำหลามปลาในภาพเนี่ยก็คือการใช้ถังน้ำมัน สองร้อย ลิตร ซึ่งเจาะเพื่อทำเป็นที่วางถ่านให้ความร้อน ส่วนไม้ไผ่นั้นก็จะตัดเว้นข้อเพื่อทำเป็นส่วนที่จะหลามปลากระบอกนั่นเอง ส่วนปลายของอีกด้านหนึ่งของไม้ไผ่ก็จะทำไว้เผื่อใช้มือจับนั่นเอง